น,นี้คือ Honda c r ซ11,620กิโลนะครับ Honda c เซ 2.4L ตัวท็อปนะครื่องยนต์เป็นซิน2.4ลิตรนะครับขับเคลื่อนสีล้อแบบ all wheel drive นะครับคันนี้เป็นรถเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่สีเดิมทั้งคันฝาท้ายเดิมบางทั้งคัน AWD อยู่ครบนะครับโลโกโล้เซ v อยู่ครบฝาท้ายไฟฟ้านะครับสีเดิมหมดคันนี้สีเดิมหมด น้ำมันหนึ่งแสนหนึ่งพันตีไปแสนทั่วเลยแล้วการคันนี้ปีสองพันสิบแปดนะครับราคาเสนอขายเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทดูรถซะก่อนเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทปิ้งปิงแบบนี้นะครับปิงปิงแบบนี้เจ็ดเก้าเก้าครับ f c ครับดูสีเป็นไงครับเดิมพอไหมครับสติต๊กเกอร์ยังอยู่เลยครับมีแอร์หลังให้เรียบร้อยตัวบอไม่มีช้ำไม่มีฉีกขาดหนังแท้ป้ายแดงเดิมราคาประหยกกัดกว่าป้ายแดงไปห้าแสนเลยทเนี้ย คันนี้799้าป้ายแดงล้านกว่านะเป็นรุ่นท็อปสุดเครื่องยนต์เบนซินนะครับเครื่องยนต์2องลิตร AWD ต้นคันนี้นะครับ Honda CRV คู่มือครบบุ๊กเซอร์วิสครบอยากได้รายละเอียดไปชมพร้อมกันในคลิปได้เลยสวัสดีครับสวัสดี FC ครับวันนี้กับผมเดททอโต้นะครับก็จัด SUV เข้ามาอีกแล้วนะคันนี้เนาะแต่ที่ผมบอกว่ามี3คันที่เคยถ่ายคลิปรวมไปวันนี้ผมจัดคลิปแยกหน่อยนะครับคันนี้ก็หลังจากปรับสภาพทำสปาเสราา็จเรียบร้อยนะเป็นสีขาวมุก นบกับ Honda c น v 2.4 ELAWV ตัวท็อปสุดปี2018นะครับคันนี้นะครับรถทะเบียน161ได้เลขนี้ไปเลยนะครับได้เลขนี้ไปเลยสำหรับใครที่ต้องการตัวรถ SUV ของค่าย Honda นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ปี18ไม่แสนเดียวราคา799นะไม่แสนเดียวราคา799เท่านั้นนะครับเป็นตัวท็อปสุดนะเป็น7ที่นั่งเครื่องยนต์ไฟเครื่องยนต์เบนซินนะ2.4นะบเบนซิน นะครับ2.4ขับเคลื่อน4ล้อนะครับก็ตัวนี้นะมันจะมี2เครื่องยนต์เนาะมีดีเซล,ลกับเบนซินนะแต่ตัวดีเซล,ลเขายกเลิกรายผลิตไปแล้วนะแต่ถ้าถามว่ามือสองมีขายไหมก็ยังมีอยู่นะครับแต่คันนี้คือเบนซินรุ่นท็อปสุด2.4 EL ขับเคลื่อน4ล้อนะครับต้องบอกเลยว่ารถสวยมากสีขาวมุกปรับสภาพเสร็จแล้วรอเจ้าของใหม่นะครับสำหรับคันนี้นะใครสนใจนะก็ต,ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวไปชมดีเทลรายละเอียดพร้อมกันนะครับแน่นอนด้านหน้า,นาคันนี้ตัวท็อป ไฟหน้าเป็นฟู l เอ e d ดีเป็นฟูลเอดีนะจัดมาเต็มเต็มดวงเต็มดอกเลยนะเป็น LED นะครับมาพร้อมเดย์ไทม์ u ัน i ิ้งไลท์นะเห็นโคมข้างในไหมปิ๊งๆเลยนะคโคมข้างในนี่ปิ๊งๆเลยนะครับแล้วดูชุดกันชนแลอวแมบชิดไม่มีแก่ไม่มีอ้าเนี่เดิมๆสวยๆนะครไฟตัดหมอกนะอยู่ด้านล่างนะรพร้อมเส้นโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมตัดกับสีดำเปียโนแบ็ค หรือกลอสไฮแบก่นเดงนะครับมันจะเป็นดำเงาตัดกับตัวโครเมียมนะฮะผมชอบทะเบียนน่สวยมากเลยแล้วคันนี้เป็นตัว E-L ตัวท็อปใระบบของสว่างด้านหน้านะครับเป็นอัตโนมัตินะครับแล้วก็เป็น Full LED ด้วยนะครับคมชัดสว่างคัดออฟดีเยี่ยมนะครับดูชุดกันชนฝั่งซ้ายมือนะเดิมเดิมเดิมไมแล้วก็มีคิวล้อสีดำให้นะครับ คันนี้ยางดันหลบเบิกใหม่แนละเป็นยาง SUV นะเป็นยาง SUV Grand Tech TT3 นะเป็นยางปี2023คันนี้นะครับรุ่นนี้ได้เป็นดิสเบรกสีล้อนะครับชุดช่วงล่างเดิมนะตัวรถรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับและมีประกันเครื่องเกียร์ให้นะจากบริษัทเรา1ปีนะครับไม่ว่าจะเป็นรถขับ2หรือขับ4เราก็มีประกันเครื่องเกียร์ให้1ปีเนาะนะนะตัวนี้เป็นล้อแมกลายตัวท็อปนะครับเป็น6ก้านนะครับสีดําปัดหน้าเงา นะครับรถสวยๆนะกระจกบองข้างตัวนี้ปรับพับไฟฟ้านะครับมีเลนวอทมาให้ใต้กระจกนะมีเลนวอทมาให้ใต้กระจกนะแต่ตรงนี้มีรอยเราเก็บงานให้นะมีเลนวอทมาให้ใต้กระจกนะเขาเรียกว่าฮอนด a าเลนวอ h นะครับแล้วก็ตัวรถเป็นสีขาวมุกกุญแจสมาร์ทคีย์เลนครบ2ดอกนะครับประตูเป็นคีย์เลนสองฝั่งซ้ายขวานะสังเกตโลโก้สามขีดนะครับต้องบอกว่า s u v เนี่ยเป็นรถที่น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งนะเพราะว่าเหมือนที่ผมเคยแจ้งไปในคลิปนก่อนเพราะว่าคือ ลักษณะตัวรถเนี่ยขึ้นลงลุกนั่งสบายเพราะน้ำหนักตัวรถเนี่ยไม่สูงมากและตัวรถเป็นรถที่เขาเรียกว่าอเนกประสงค์ใช้ได้ทุกสภาวะพื้นผิวถนนนั่งสองคนสามคนสี่คนห้าคนเจ็ดค,คนก็นั่งได้เพราะรุ่นนี้เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับก็ถือว่าคุ้มค่านะในราคาเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเปิดตัวป้ายแดงก็ล้านกว่าเพราะว่าคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับดิสเพกซีล้อนะยางดันหลบนะแกรนเทคอะไรนะเอสทีสาม นะครับอย่างปี2023คันนี้นะครับก็คุ้มคุ้มนะคุ้ม,ค,มคุ้มนะดอกท่วมท่วมดอกท่วมท่วมนะโชกองโชกอัพไม่มีรั่วมไม่มีซึมนะครับนะเดิมสวยนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะไฟท้ายเป็น LVD ไฟท้ายเป็น LVD นะครับมีแค่ไฟถอยเนี่ยเป็นหลอดไส้นะที่เหลือเป็น LVD หมดแล้วก็กระจกบ้านหลังเนี่ยมีไล่ฝ้านะครับพร้อมโลโก้ฮอนด้าให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังคันนี้ก็เป็นกันชนสีดำนะไฟทับทีมสองฝั่งแล้วก็ตัวดิฟิวเซอร์อยู่ด้านล่างนะรพร้อมโลโกโ้ Honda แล้วก็คาดหลังที่เป็นโครเมียมนะครับตัวบนหลังคาเนี่ยเป็นเสาวิทยุแบบคีบฉลามนะเป็นเสาวิทยุแบบคีบฉลามนะครับแล้วก็มีไฟเบรกดูดที่3ให้อยู่ตรงนี้นะมองเห็นไหมเอ่ยไฟเบรกดูดที่3อยู่ตรงนี้นะครับเป็นสปอยเลอร์แบบเล็กๆเป็นสปอยเลอร์แบบเล็กๆนะผมบอกเลยว,ว่าคันนี้รถกระจกเดิมทุกบานติดฟิล์มเรียบร้อยรถโคตรสวยเลยรถโคตรสวยเลยนะดูสี นะเส้นแสงเงาเวลามันตกกันทบนะอันนี้คือรถสีเดิมนะรถสีเดิมนะรถสวยมากจริงนะโลโก้ด้านหลังอยู่ครบนะครับ AWD นะครับโลโก้ i v e c นะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแล้วฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแล้วรุ่นนี้นะครับโลโก้ CRV อยู่ครบนะเดี๋ยวแอบดูด้านล่างนิดนึงแอบดูด้านล่างนิดนึงนะนี่แล้วนะดูช่วงล่าง CRV เป็นไงขับเคลื่อนสี่ล้อของแท้นะครับตัวนี้นะครับเคลื่อนสี่ล้อนะใครต้องการรถขับ4ี อนเนกประสงค์ฝาท้ายไฟฟ้านะสวยๆแบบนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลย799,000้วรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะตัวรถนะดูนะเนะบาเป็นไงพอพับลงไปปุ๊บห้องเก็บสัมภาระเยอะอ่าถ้าใครไม่ได้ไป7คนไป5คนหรือไป4คน3คนด้านหลังเก็บของได้เยอะมากได้เยอะมากๆนะล้อยางอะไรจะอยู่ด้านล่างแผ่นนี้นะนะมันจะอยู่ด้านล่างแผ่นนี้นะมันต้องเปิดขึ้น มันจะมีล้ออะไรอยู่ด้านล่างตรงนี้นะพร้อมเครื่องมือแม่แรงนะครับนะเดี๋ยวพาดูโครงสร้างตัวรถนะครับนะเดี๋ยวดูด้านท้ายนะรอยต่อหลังคาดูรอยต่อหลังคานะครับเรียนคลิปนะอาร์คเดิมตรงนี้ก็อาร์คเดิมนะครับแล้วก็หัวน็อตฝาท้ายนะครับไม่มีแกะนะของตัวเก็เก้า้ครับคันนี้นะรถสวยๆแบบนี้นะครับดูอาร์คเดิมครบหมดเลยนะครับ ัวนอ็อตฝาท้ายที่ให้ดูนะครับที่ไม่มีแก่ไม่มีขยับนั้นบ่งบอกได้ถึงตัวรถคันนี้นะครับไม่เคยแกฝ่ฝาท้ายชุดฝาท้ายทั้งชุดเนี่ยซ่อมหรือทําสีใดๆเพราะว่าหัวน็อตไม่เคยแกฝ่ฝาท้ายแบบนี้มันต้องตั้งมันต้องตั้งนะครับถ้าเกิดรถอาเกิดโดนกระทบนู่นนี่นั่นมานิดนึงช่วงอะไรช่วงเนี้ยเขาต้องถอดทั้งฝาไปเคาะทาสีแลคันนี้ไม่เคยแต่คันนี้ไม่เคยสบายใจได้นะแล้วก็กระจกบานใหญ่สามช่องเลยปึ๊บๆนะครับพร้อมเส้นโครเมียม ความเซนโคเมียมดีนะแบบเนี้ยผมแจ้งเลยแบบนี้ดีนะดีกว่าที่เป็นยางสีดานะถ้าเป็นยางสีดําเก่าไปนานไปสีมันจะซีดแล้วมันก็จะกรอบน้ํามันก็จะเข้าประตูไอแบบเนี้ยดีดูแลง่ายด้วยนะครับดูแลง่ายด้วยนะเปิดประตูเข้ามานี่ต้องบอกว่าโอ้รู้ล้ารู้ล้ามากมากนะแผงประตูเป็นสีดำนะครับแล้วก็หุ้มด้วยหนังนะตรงมือจับนะกระจกเป็นอัตโนมัติทั้งหมดนะครับทั้ง4ี่บานเลยนะครับ มีลำโพงนะเสียงกลางนะครับทวิตเตอร์นะครับแล้วก็ลายไม้ตรงนี้นะครับสวยๆเนียนๆสวยๆเนียนคันนี้คือรถปี2018 2.4 EL นะครับ AWD นะมีแอร์กลางแอร์หน้าแอร์หลังมีหมดมีหมดทุกแอร์นะมีแอร์อย่างนึงอะผมไม่พูดดีกว่ามีทุกบ้านแน่นอนนะมีทุกบ้านแน่นอนนะ USB 2พอร์ตนะครับแอร์หลังมีให้เรียบร้อยเนาะใครที่ต้องการเป็นรถ ว่าใช้งานป็นอเนกประสงค์ผมบอกเลยว่าคนที่ใช้รถเดินทางไกลนหละตัว SUV CRV เนี่ยตอบโจทย์นะมีแอร์หลังให้ด้วยแอร์หลังก็มี4จุดนะผมบอกเลยว่าไม่ร้อนข้างหน้าอีกแอร์สองเท้าแอร์ตอนกลางแอร์ตอนหลังเนี่ยคุ้มไหมครับ7จ็ดแสน่บาทดูแล้วดูตัวเบาะเป็นไงดูตัวเบาะสวยงามเนียนกริปนะสวยงามเนียนกริปตนะต้องอย่างนี้นะซีอาวีนะป้ายแดงมือเดียวนะครับคู่มือครบุเซอร์วิสครบแล้วดูนี่ รอยขีดเป็นไงชัดเจนคันนี้รถไม่เคยทําสีนะครับทั้งข้างนอกข้างในเลยนะสีเดียวกันหมดนะครับรถเนียนมากรถเนียนมากคันนี้รถเนียนจริงๆริงนะเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทกับ Honda CRV คันนี้ใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์เลยนะไอ้ศูนย์หกสองหกสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกเนี่ยโทรมาได้เลยครับนะโทรมาได้เลยนะครับเมื่อคืนสามทุ่มสี่ทุ่ม, 4, มยังมีลูกค้าโทรมาอยู่แต่พอดีอาเ์ซีอาวีเป็นกาัานขับสีเือนกันแต่อยากได้เป็นสีเทา ก็ต้องบอกว่ารถตอนนี้มีสีขาว2คันสีดำา2คันนะครับมีดีเซล1คันเบนซิน3คันขับ4นะครับรถสวยๆแบบนี้รอคุณอยู่นะใครสนใจ h o n d a CR-V 7ที่นั่งแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับรถสวยอยู่ไม่นานนะครับรถอยู่นานไม่ได้ขายแน่นอนนะครับใครที่มาไม่ทันคันก่นกอนๆมาดูคันนี้ก่อนนะครับปี2018แท้ๆท้แท้แ,ทแ,ทแทเลยคันนี้นะครับรถสวยมาก เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเป็นเบาะสปอร์ตทรงออลดี้นะนะทรงออลดี้ถ้าใครไม่นึกไม่ออกเบาะออลดี้เป็นยังไงไปเปิดดูได้เลยนะสวยมากนะตัวลายเนี่ยก็จะเย็บเป็นล่องล่องล่องล,อง,ลงไปนะครับเพราะว่าเวลานั่งเนี่ยมันจะรู้สึกนิ่มแล้วเบาะของคอนด้าเนี่ยผมยอมรับเลยว่านั่งสบายจริงนั่งสบายมากนะดูตัวเบาะเป็นแบบนี้สวยไหมครับเบาะไม่มีฉีกขาดนะปีกมงปีกหมอนทุกอย่างเดิมหมดนะครับเนียนกริปแบบนี้ นะครับคู่มือครบบุ๊กเซอร์วิสครบนะแต่เขาอาจจะเข้าศูนย์มารู้สึกจะเข้ามาสองรอบหรือไงเนี่แหละตอนนี้ลดเลขไมล์หนึ่งแสนหลักพันนะลดเลขไมล์หนึ่งแสนหลักพันนะครับอันนี้คู่มืออันนี้เป็นวารันตีบุ๊กเซอร์วิสนะครับตอนนี้เลขเลขไมล์แสนหลักพันนะครับแต่ว่าลดเข้าศูนย์มาสองรอบเข้าศูนย์มาสองรอบนะประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ไปเข้าจะเป็นระยะจุดตรงนี้ละ นะครับก็อย่างน้อยก็มีคู่มือบุ๊ก์วิสให้นะครับหลายๆท่านเรียกหาคู่มือมีไหมนะบางทีมีก็ไม่รู้จะอ่านทําไมนะก็ใช้ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวนี้ก็เปิดดูจากอินเทอร์เน็ตได้ทั้งหมดแล้วนะครับช่ององช่องแอร์นะเป็นไงใหญ่รึบแอร์แบเต็มคันนะครับภายหน้าไอ้ภายหน้า,อา,นาคอนโซลด้านหน้าเป็นลายไม้แบบนี้เป็นลายไม้แบบนี้เหมือนไม้จริงเลยนะเหมือนไม้จริงมากๆนะครับแล้วนี่จุดเด่นของเบนซิน จะมีหัวเกียร์ถ้าดีเซลไม่มีหัวเกียร์ดีเซลเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT นะโหมดประหยัดน้ำมันี c o n โหมดน,นะเกียร์ก็จะมี P R D N S นะครับแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้านะครับพร้อม Auto ออโโ้ r บรกโ o ไว้ให้นะครับแล้วมี Outlet อ,อีก Power Outlet นะที่ชาร์จบงท,ที่ชาร์จแบตท,ที่วางแก้วน้ําเก็บเหรียญนะครับแล้วก็ถาดสไลด์นะด้านในก็จะมีพวกเค DMI นะครับ USB 2จุด เอาเลตอีกนะไม่รู้จะชาร์จไปไหนชาร์จเยอะมากและหน้าจอเดี๋ยวเป็นทัชสกรีนนะครับรแสดงผลตัวเรนโบสด,ด้วยนะเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับก็คันนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากสวยมากกระจกเดิมทุกบานนะภาษีพรบไม่มีขาดจับให้ตลอดนะครับกุญแจเป็นสมาร์ทคีย์เลดสอดอกนะกุญแจเป็นสมาร์ทคีย์เลดสอดอกบอกไฟฟ้าคู่หน้านะแใงประตูคนขับดูซะก่อนเนียนกริปนะเนียนกริปผมบอกแล้วเนี่ยดูเป็นไง สวยไหมครับกระจกเป็นอัตโนมัติทั้งหมดพร้อมเซ็นทรัลล็อกปรับพับกระจกมองข้างนะครับแล้วก็เข้ามาด้านในก็จะเป็นปุ่ม engine start นะครับปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับปุ่ม traction control กันลื่นถลายนะครับต <c oughs> รงมาไลัยเป็น multi function นะครับก็จะมี cruise control รถญี่ปุ่น cruise control อยู่ฝั่งขวารถยุโรป cruise control อยู่ฝั่งซ้ายนะแยกดีๆนะนี่ล็อกความเร็ว เราใช้กดคูดมันจะขึ้นคูดเมนที่หน้าจอแล้วเราก็กดเซฟปุ๊บอันนี้ใช้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ระบบไฟหน้าเป็นเปิดปิดอัตโนมัตินะครับอันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเลนวอทนะถ้าเราไม่อยากเปิดไฟเลี้ยวน้นเลขใหม่อยู่ที่1 1 6 2 0กิกโลนะครับรถสวยมากนี่เดี๋ยวผมกดเลนวอทให้ดูนี่ผมกดละคือเราไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวนะเรากดได้นะมันก็จะขึ้นเลนวอทเลยสามารถเปิดปิดได้ นะเวลาเราจะแสงมุมอับสายตาด้านซ้ายเนี่ยตัวนี้สําคัญเลยผมว่าดีผมว่าดีาดนะครับหน้านจอก็เป็นทัชสกรีนแบบนี้นะครับระบบแอร์เป็นอัตโนมัตินะพร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วคันนี้นะดูนี่ซะก่อนดูตัวบอกคนขับรถเลขไม่หนแสนเลยหนึ่งแสนหนึ่งพันดูเบาะไม่มีช้ำ ไม่มีขาดหนะังแท้เดิมป้ายแดง7 9 9 0 0 0บาทคันนี้นะครับใครสนใจรีบติดต,ต่อเข้ามาสอบถามกันได้ก่อนนะครับอยู่ไหมอยู่ไหมทักผมมาได้นะครับเป็นบ o o k ยูทู u ติ t กต็อกนะครับได้หมดเลยนะดูห้องเครื่องนี่เป็นไงห้องเครื่องตัวใหม่2.4นะครับ2.4เกียร์ cvt เป็นเครื่องยนต์ earth dream technology iv t Tech. e c นะครับฝากกระโปรงฝากระโปรง,รปรงเดิมกริปหมดนะเม็ดอารชัดเจนนะผมขออนุญ,ญาตไม่ค้ำแล้วกันผมถือไว้ นาเป็นอาร์ชัดเจนนะครับรถสวยนะ,ะเลเบลอยู่ครบนะครับแล้วดูหัวน็อตเป็นไงไม่แกะไม่เคยแกะนะครับเป้าหัวโช๊คเดิมเป้าหัวโช๊คเดิมนะครับซีนเดิมทางมะพร้าวเดิมหมดคันนี้นะครับรถสวยไหมครับนะสวยพอใจยังครับนี่นะดูเป็นไงเพ้นท์มงเพ้นท์มาร์กเดิมครบแท่นเครื่องเดิมนะครับสวยขนาดนี้นะดูเลขคงเลขเครื่องชัดเจน นะโค้ดเดิมโค้ดเดิม7,99,000บาทครับ FC รถรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานครับนะรับประกันเครื่องเกียร์ไปด้วย1ปีนะไม่มีค่าใช้จ่ายแอบแฝงนะครับจัดไปนั้นขอข้ามเนินการหมื่นหนึ่งนะครับนะนะถ้าซื้อสดก็ขอแวด3.5นะเพราะว่ารถเราเป็นรถประมูลหน่วยงานนะครับเราต้องการรถที่มีประวัตินะครับนะเราไม่ต้องการรถที่ตรวจสอบไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นซื้อรถกับบริษัท ทอโต้แล้วกับผมเนี่ทอโต้สบายใจได้รถใชใ้มีคุณภาพแน่นอนครับ